เขาเป็นเหมือนน้ำร้อนและน้ำเย็นค่ะมันสับสนมากเลยไม่อยากจะแค่
ความ advance นะคะ ดึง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 
สิ่งที่ฉันต้องการสิ่งที่พ่อแม่อยากได้ยินสนใจอะไรก็ต้องแค่ตัวเองเท่านั้นน่ะ ฉันได้มีโอกาสที่เขามีความรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่พิเศษค่ะเขาบอกว่าตัวเองเป็นคนที่ยกย่องผู้หญิงแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่อยู่ใน
สนุกเขาล่ะ บ้านไหนที่น้องซุกซนนะคะ
เขา
เป็นเด็กสนุกสนานไม่ได้ขี้กลัวอะไรนะคะ แนะนำให้ซื้อเปลโยกเด็กแบบนี้นะคะ ซึ่งราคาไม่แพงเลย แอดมินซื้อจาก Lazada นะคะ ราคาที่แอดมินซื้อมาประมาณ 270 บาทค่ะ ค่าจัดส่งรวมแล้วก็ประมาณ 319 บาทประมาณนี้ค่ะ คุ้มนะคะ เพราะว่าเด็กๆก็ได้ขึ้นมาเล่นด้วย มีอะไรให้เด็กๆเล่นใหม่ๆเนาะ อยู่บ้านเด็กๆก็เบื่ออะไรอย่างเงี้ย <laughs> ดึงๆนี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูหน้าใกล้ๆนะคะ สนุกสนานดึงๆไป อ่ะลูกอ่ะ อันนี้จะปรับได้2ระดับนะคะ ด้านล่างของเชอร์แตมเมอแรงอันนี้จะปรับระดับที่เตี้ยประมาณนี้นะคะ ส่วนของปีแอร์เขาน้ำหนัก 13 กิโลนะคะ จะต้องปรับตัวที่สูงขึ้นนะคะ ส่วนของเมอแรงเชอร์แตมนี่เขาไม่เกิน 10 โลเขาจะปรับระดับที่เตี้ยได้ ถ้าเกิดพอปีแอร์นั่งในระดับ1นะคะ ตัวเขาจะติดพื้นไปเลย ซึ่งเขาจะไม่ชอบนะคะ ก็จะปรับขึ้นให้สูงอีกนิดนึง ส่วนถ้าปรับ ขั้น2ให้เชอร์แตมเมอแรงนะคะ ก็จะสูงเกินไปมันก็จะหงายหลังไปข้างหลังนะคะ อันนี้ถามว่าควรระวังเรื่องใดนะคะ ถ้าแรกๆน้องยังไม่ชินนะคะ เขาอาจจะกระโดดลงนะคะ อันนี้เจ้าของต้องถ้าให้น้องนั่งต้องคอยระวังคอยอยู่ข้างๆเขานะคะ เพื่อที่จะเวลาน้องจะลงเราก็กดอันนี้ให้ ลงมาอย่างนี้นะคะ ให้น้องลงได้ง่าย ๆนะคะ หรืออุ้มน้องลงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีก item หนึ่งสำหรับแม่ๆที่แบบก็ไม่ได้ซีเรียส เรื่องแบบซื้อของกระจุกกระจิกมาให้ลูกเล่นนะคะ <laughs> มันน่ารักจริงๆนะ นี่เปดุ้งดังดุ้งดัง ถ้าเด็กๆชอบก็อาจจะซื้อเพิ่มค่ะ อันนี้ซื้อมาให้ทดลองเล่น1ตัว1อันก่อนแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดว่าพวกเขาชอบก็อาจจะซื้อเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวรอให้ชินก่อน
แต่การทำแบบนี้
นุ้งเมอชอบ <laughs> แพ็กกีบเท้าวัวให้คุณยายเลยนะ ขายกีบเท้าวัวให้คุณยายหน่อยบอกสินค้าพร้อมส่งค่ะ แทะแล้วฟันขาวอร่อยนะคะ ได้แคลเซียมจากกีบเท้าวัวนะคะ อันนี้เป็นเล็บวัวธรรมชาตินะคะ ไหนๆขายแล้วขอขายของตัวเองหน่อยนะคะ อันนี้จะเป็นเล็บวัวธรรมชาตินะคะ ผ่านการอบมานะคะ อันนี้สินค้าจะอยู่ได้แบบเกิน 5 ปีนะคะ แทะไปเขาก็จะ เวลาโดนน้ำลายมันจะค่อยๆนิ่มแล้วขูดเนื้อทานได้เลยนะคะ ทานได้ไม่จำกัดค่ะ เขาย่อยได้นะคะ ไม่อืดในท้อง และที่สำคัญจะทำให้เด็กๆฟันขาว ไม่มีคราบหินปูนนะคะ บ้านไหนที่มีคราบหินปูนที่ฟันนะคะ เขาก็จะช่วยกำจัดออกไปให้เป็นแบบหลุดเป็นแผ่นๆเลยนะคะ อันนี้คือ ของลูกค้าส่งภาพมาให้ดูแต่ละบ้านคือหินปูนหนามากนะคะ แต่ของเราให้แทะตั้งแต่เด็กๆก็เลยไม่ได้มีคราบหินปูนให้เห็นนะคะ แล้วก็ชิ้นหนึ่งแทะได้นานไหมแล้วแต่ตัวค่ะ บางตัวพลังงานเยอะก็อยู่ได้เป็นวันนะคะ อยู่ได้วัน2วันหรือเป็นหลักชั่วโมงนะคะ แต่ของที่บ้านชิ้นหนึ่งนี่อยู่ได้หลายเดือนมากๆค่ะ บางชิ้นนี่อยู่ได้เกิน5ปี คือเราต้องทิ้งเองเลยนะคะ เพราะเขาแทะกันไม่หมดจริงๆนะคะ แล้วก็บ้านไหนที่มีกลิ่นปากนะคะ พอแทะกีบเท้าวัวไปกลิ่นปากก็จะจางลงค่ะ เนื่องจากว่ากลิ่นปากอาจจะมาจากกีบเท้าวัวอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็คือจะช่วยกำจัดกระจัดออกไปนะคะ หนูจะลงไหมลูก อ่ะ ลงไหมมา ถ้าลงก็แค่กดให้เขานะคะ มา เมอลงไหม เมอลงปะ อ่ะ ไม่ลง ไม่ลงก็โยกต่อ แต่ว่าข้อควรระวังก็มีนะคะ ถ้าเกิดน้องกัดเป็นแตกชิ้นเล็กๆนะคะ เจ้าของต้องทิ้งเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีเนื้อที่แข็งนะคะ ตอนยังไม่กัดโดนน้ำลายเนี่ย เขาจะมีที่แข็งเดี๋ยวว่ากลืนเข้าไปแล้วอาจจะไปมีอันตรายถ่ายเป็นเลือดได้อะไรได้นะคะ อันนี้ต้องระวังนะคะ เจ้าของต้องคอยจับตาดูเป็นพิเศษนะคะ ถ้าน้องกัดเป็นชิ้นแตกเล็กๆ อันนี้คือต้องเก็บทิ้งโดยไม่ต้องเสียดายอะไรทั้งสิ้นนะคะ เพื่อป้องกันการอันตรายที่เราไม่สามารถคาดได้นะคะ ของเล่นทุกอย่างมีอันตรายเท่ากันหมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นของกินของเล่น เจ้าของต้องคอยดูแลน้องอย่างใกล้ชิดค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตโยกน้องเมอแรงก่อนนะคะ <laughs> บาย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 โอ้โห เอียงคอเลยนะ โอ้โห เอียงคอเลยนะ น้องเมอร์ confirm ว่ามันสนุกจริงๆนะคะ ดึงดึง ดึง ดึง